ไมโครเวฟรุ่นที่ถูกที่สุดในตลาดในความจุ ยี่สิบสาม ลิตร เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Tester Thailand สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง อาจจะไม่ได้เป็นการ รีวิวนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ได้ใช้งานจริงเลย เอาเป็นว่าเป็นการพรีวิวก็แล้วกันนะครับ กับ ไมโครเวฟที่ผมได้สั่งซื้อมาจากใน Shopee นะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ HAIER นะครับ เป็นรุ่นที่มีความจุ ยี่สิบสาม ลิตร ที่ถือว่าเป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุดในตลาดตอนนี้นะ เท่าที่ผม search ดูใน Shopee Lazada ทั้งหมดเลย ในรุ่นที่มีความจุ ยี่สิบสาม ลิตร แปดร้อย วัตต์เนี่ย ไม่มียี่ห้อไหนที่ราคาถูกกว่าเจ้า HAIER ตัวนี้แล้ว ตัวนี้นะครับเป็นโมเดล ชื่อรุ่น HMW เอ็ม สอง สามศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ก็ราคาเดี๋ยวผมบอกตอนท้ายแล้วกัน แต่ว่าบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ถูกที่สุดในในในตลาดไมโครเวฟความจุ ยี่สิบสาม ลิตรแล้วนะครับ ไม่มียี่ห้อไหนที่ถูกกว่านี้แล้ว ผมดูทั้งหมดแล้วนะณเวลานี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยนะครับ ผมก็จะตัดหน่อยเนาะจะตัดหน่อยครับแกะ ผมคือจานเห็นไหมครับ จาน นี่ครับจาน ไม่แตกนะครับ อยู่ในสภาพ ดีไม่แตก แล้วก็เขามีตัว พลาสติกตรงนี้มาอีกนะตรงนี้มันน่าจะเป็นขารองจานอะไรสักอย่างเนาะอยู่ข้างล่างมั้ง ข้างล่างหรือเปล่า เอ้ย อันนี้จะเป็นสีสีขาวที่เป็นสีแบบเห็นไหมสีขาวที่เป็นสีแบบดั้งเดิมนะครับนะ กำลังของเครื่องนะครับแปดร้อยวัตต์นะครับกำลังของเครื่องแปดร้อยวัตต์แต่กำลังที่บริโภคไฟนะครับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ วัตต์ เรามาดูปุ่มนะครับ ปุ่มก็จะมีปุ่มด้านบนนะ เป็นปุ่ม power นี่เขาเร่งไว้อยู่ที่ตำแหน่ง high เลย มันสามารถปรับได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นห้าคลิกอะเป็นห้าคลิก แต่ว่าคลิกที่สองเนี่ยเป็นโหมดละลายน้ำแข็ง ตอนนี้เขาปรับไว้เป็น high เป็นความร้อนสูงสุด อันนี้เป็นแบบมือหมุนนะครับ มือหมุน สามารถตั้งหน่วงเวลาได้ตั้งแต่หนึ่งจนไปถึงสามสิบห้า นาที เดี๋ยวเราเราจะลองเปิดฝาให้ดูนะครับ ลองเปิดฝาให้ดูผมเอาโฟมออกก่อน อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันก่อน ดูด้านหลังกันก่อนนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก่อนดีกว่า นะ อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหลังเขาก็จะมีสายไฟนะก็แปะเทปกาวให้ว่ายังไม่มีการใช้งาน แล้วก็ด้านหลังก็จะมีพวกคำเตือน แล้วก็เป็นรุ่น แล้วก็ปริมาณกำลังไฟกี่วัตต์ กินไฟเท่าไหร่นะ น่าจะเปิดอย่างนี้ได้เลยนะ ปุ๊บ แอบเห็นไหมมันเปิดอย่างนี้ก็เปิดได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผม insert ภาพตอนเปิดให้ดูอีกทีนะครับ ไม่ต้องห่วง ภาพนี้อาจจะไกลไปไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผม insert ให้ดู ข้างในเขาก็จะมีเป็นใบรับประกันนะ ใบรับประกันที่ส่งกลับไปที่บริษัท แล้วก็ให้เป็นคู่มือนะครับ เนาะคู่มือก็ใช้งานเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ตัวนี้ใช่ไหม อ่ามันเป็นแบบ two way ตัวนี้ใช่ไหมเขาให้ลองไว้ตรงนี้ใช่ไหมลองจานใช่ไหม โอเค เข้าร่องแล้วเข้าร่องแล้วเคมอยู่ประมาณนี้ลองปิดดู โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ราคานะครับ ราคาตัวนี้นะครับ ผมซื้อใน Shopee นะ บางคนอาจจะไปดูใน Lazada แล้วก็ใน Lazada ใน เจ ดี Central แล้ว แล้วก็ใน Lazada ใน เจ ดี Central แล้วก็ ใน Shopee ซึ่งผมดูเปรียบเทียบกันหลายที่แล้วก็ผมว่าในใน Shopee ได้ราคาถูกที่สุดแล้ว ตัวนี้นะครับราคาได้มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ยังไม่รวมค่าส่งนะ ร้านนี้เขาจะบวกค่าส่งอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เบ็ดเสร็จแล้วรวมประมาณเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย น่าจะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาทประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละนะ คือร้านอื่นก็อาจจะมีค่าส่งที่ถูกกว่านี้นะ แต่ว่าเขาก็จะคิดราคาตัวเครื่องที่แพงกว่านี้ บางร้านเขาเขียนว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเป็นค่าส่ง หนึ่งร้อยสามสิบ อะไรเงี้ย ท่านผู้ชมก็ลองถัวเฉลี่ยดูนะว่าร้านไหนมันบวกลบค่าส่งกับราคาแล้วมันถูกกว่ากัน แต่ตัวเนี้ยผมก็ ไม่ซีเรียสอะไรมาก ผมก็ซื้อมาอย่างที่บอกแหละครับ ร้านนี้ขาย หนึ่งห้าเก้าเก้า บวกค่าส่งอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เบ็ดเสร็จเป็นประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทประมาณนี้ ก็จบไปนะครับสำหรับไมโครเวฟที่ผมว่าราคาถูกที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วแหละสำหรับรุ่นความจุ ยี่สิบสาม ลิตร แปดร้อย วัตต์นะครับ เจ้าไมโครเวฟจากแบรนด์ HAIER นะครับ รุ่น HMW เอ็ม สองสามศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู นะครับ ก็ใครสนใจก็เข้าไปซื้อในช้อปปง Shopee กันได้ Lazada ก็ได้ลองเปรียบเทียบราคาดูนะ แต่ผมแนะนำว่าใน Shopee ได้ราคาถูกกว่านะครับ เมื่อรวมค่าส่งแล้วเทียบกับ Lazada หรือ เจ ดี Central นะครับ เจ ดี Central เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ว่ากำลังเลือกดูไมโครเวฟนะครับ ใครยังหารีวิวไม่เจอว่าไอ้ HAIER รุ่นเนี้ยมันดีหรือเปล่ายังไงหรือเปล่าก็ลองดูคลิปนี้ของผมก็ได้ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Tester Thailand สองศูนย์สองศูนย์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ